นี่นะ ผมอยู่ปากถ้ำแล้ว เข้ามาแล้วนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ทางกลับก็ค่อนข้างทุลักทุเลหน่อยนะ เป็นหลืบ หลักประหารนะครับสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นู่นเห็นไหมฮะ160 ขั้น เจ้าหน้าที่วัดเขาก็ ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้นะ ที่นี่วัดวังรีคีรีวันวนารามนะครับอยู่ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี นะชาวบ้านว่ากันว่านะครับ มีพญานาคองค์ดำนะหรือว่าปู่ศรีธนสุโธนาคราชนะครับ คอยปกปักรักษานะคุ้มครอง ผู้คนที่มากราบไหว้สักการะนะครับ แล้วก็ได้โชคได้ลาภกันกลับไปนะ ครับ ที่วัดวังลีเนี่ยนะฮะมีประชาชนก็ เข้ามา ทำบุญก็เยอะเลยนะครับ ขนาดวันนี้วันจันทร์นะ บันไดก็จะมี160ขั้นนะไปจนถึงบนเขาเลย ตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ นู่นเห็นไหมฮะ160 ขั้น ขึ้นมาถึงแล้วเนี่ย ซ้ายมือก็จะเป็นศาลานะครับมีปู่ฤาษีนะแล้วก็พระพุทธรูปต่างๆนะครับให้เรามากราบไหว้ขอพรนะครับ ครับ วัดวังเลเนี่ยเขาก็มีงานเขาเพิ่งเสร็จนะครับงานปิดทอง รอยพระพุทธบาทนะครับ เพิ่งเสร็จนะ น่าจะเมื่อวานนี้หรือเปล่านะ วันนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไร ควันหลงเหรอนะก็ยังมีอยู่นะมีประชาชนมากราบไหว้มีมาสักการะโอ้โห เยอะนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า คนมันเยอะ นะ ป่ะเดี๋ยว ผมพาลงไป สำรวจถ้ำอีกที่หนึ่งแล้วกันนะเนี่ยนี่นะ ผมอยู่ปากถ้ำแล้ว เข้ามาแล้วนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ มันจะเป็นเพิงหินนะ และนี่คือทางลงมาเมื่อกี้นะครับ ทางลงมา เรามาจากตรงโน้นนะครับ ข้างบนนู้นเลย เดินเลาะลงมา ตรงนี้นะฮะ เนี่ย ผมพาเข้าไปดู ถ้ำไม่ใหญ่นะ แต่เย็นนะ นี่อ๋อมีแค่นี้เองครับ มีแค่นี้แหละ โอ้ ข้างบน ก็มีหินย้อยนะฮะตามปกติถ้ำทั่วไป นะครับ นะปู่นาคราชนะครับ พี่ก็บอกว่ามันก็มีคนมาเที่ยวเยอะอยู่นะฮะคนเข้ามากราบไหว้สักการะ นี่นะครับ เห็นไหมรอยเท้าเต็มเลย นี่นะ ปู่นาคราช ปู่เพชรนาคา นี่นะครับ นี่คือข้างนอกนะ เอาเป็นประมาณนี้นะครับถ้ำนี้ โอเค ครับออกมาจากถ้ำ ก็วัดวังรีเนี่ยนะครับเป็นวัดเชิงประวัติศาสตร์เลยนะครับ วัดวังรีตรงนี้เนี่ยในอดีตนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นวัดเป็น ทางผ่านนะครับของ ทัพ พระเจ้าตากสินนะครับมหาราชนะฮะ เดินทัพผ่านตรงนี้แล้วก็พักที่นี่นะครับที่วัดเนี่ยมีลานประหารด้วยนะครับนะ ลานประหารจริงเลยนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะแต่พี่ก็เล่าให้ฟังเนาะ เอาประมาณนี้นะครับ บนเขาเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่อยาก ขึ้นบันได160ขั้นนะครับ คุณพี่ที่ดูแลอยู่ด้านบนแกบอกว่า ก็ขับรถขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วค่อยหาที่จอดนะฮะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมี 2-3 ถ้ำนะครับ ก็จะมีถ้ำเสือสมิงพรายนะแล้วก็ถ้ำพระนะครับในส่วนของถ้ำพระเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดให้เข้านะครับ พอเราเข้ามาถึงด้านในแล้วเนี่ยนะฮะก็จะสัมผัสได้ถึง มวลอากาศเย็นนะฮะ แล้วก็ พระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่มุมต่างๆนะฮะแล้วก็มีบ่อน้ำด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วน ถ้ำที่เขายังไม่ได้เปิดให้เข้านะครับ คุณพี่ที่ดูแลอยู่เนี่ยแกเล่าให้ฟังว่า มีการค้นพบนะโครงกระดูกมนุษย์โบราณนะครับ ซึ่งมีความยาวถึง8ศอกเลยนะแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆนะฮะชามไหโบราณเนี่ยนะครับ พี่ที่ดูแลอยู่เนี่ย แกเล่าให้ฟังนะฮะ เคยมีคนเอาไปนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องได้เอามาคืนนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ในส่วนตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ให้เข้านะครับเขาห้ามเข้านะฮะ แล้วก็จะมีรอย พระพุทธบาทนะครับที่อยู่บนผนังเนี่ยตรงนี้นะ แปลกดีเหมือนกัน ถ้ำเสือสมิงพรายเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ นะไปเดี๋ยวผม พาไปดูอีกถ้ำหนึ่งนะครับ และนี่คือถ้ำแม่ย่าหมากหอมนะครับ นะเป็นถ้ำเล็กๆนะฮะ ก็มีคนมากราบไหว้ขอพรอยู่ นะเป็นระยะระยะเลยนะครับ ถ้ำแม่ย่าหมากหอมเนี่ยเป็นถ้ำขนาดเล็กนะครับ จุได้ไม่กี่คนนะฮะ ทางเขาออกเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนะครับ เขาออกกัน ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ที่วัดเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับมีศาลาทรงไทยนะมีของโบราณต่างๆนะแล้วก็มีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะครับ
หลักประหารจะอยู่หลังต้นโพนี่นะครับ นี่นะฮะต้นโพเนี่ย หลักประหารนะครับสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
หลักประหารตรงนี้นะฮะก็มี การแต่จัดทำขึ้นใหม่นะครับเพราะว่าของเก่าเนี่ยก็น่าจะผุพังไปนะครับ แล้วก็จะมีหุ่นด้วยนะฮะ ทำเสร็จแล้วล่ะนะแต่ว่ายังไม่ได้เอามาตั้งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะฮะเราลากันด้วย อยู่ตรงหน้าวัดวังรีเลย นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ